เฮ็ดเก้าอี้นั่งพิงแบบประหยัดประหยัด ใส่แค่ไม้เฮ็ดครับสิเฮ็ดจังใด ไปชมนำกันในคลิปเลยครับพี่น้องนะครับนำไม้ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับมาสี่ตัวนะครับ แล้วก็มาบากหัวเอาแบบนี้ครับแบบนี้ครับ เพื่อที่เฮาสิตียึดกันแบบนี้ครับนี่ครับใช้ตะปูสามตียึดครับ ซึ่งตัวฐานนี้นะครับให้พี่น้อง ยึดด้วยกันครับยึดตรงนี้นะครับสองตัวคือกันเด้อ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับให้เฮาพลิกมาเลยครับพี่น้องพลิกมาข้างนี้ครับ แล้วให้เว้นวรรคนะครับ ประมาณจักนี่นะครับช่องนี้ ตอกจะให้ตรงกันนะครับจงปองไว้นะครับ สูงประมาณขนาดนี้ครับ เขาก็จะได้แบบนี้นะครับซึ่งซึ่งตัวนี้จะเป็นช่องนะครับ อย่าให้ตรงกันนะครับเสร็จแล้วตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งครับตัวที่สองก็ไม่เฮ็ดคือกันครับ ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วเขาก็จับ ตัวนี้มาตั้งครับตัวนี้มาตั้งนะครับ เอาตัวนี้สอดเข้าไปครับสอดเข้าไป หลังจากที่เฮานำไม้นะครับตัวนี้สอดเข้าไปแล้วครับเขาเขาก็จะได้แบบนี้นะครับพี่น้องแบบนี้ครับ จะเป็นเอ็นเอ็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับแบบนี้ แล้วก็ขยับมาให้มันนั่งเอ็นได้ถนัดถนัดนะครับ เขาก็นำไม้นะครับเขาตัดมาแล้วเขาก็มาว่างครับว่าง แล้วก็ว่างครับ ว่าง แบบนี้ครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวแรกนี่เขาก็นำตะปู ตีไว้ก็ได้ครับ ตียึดไว้ก็ได้ครับ จะ คางละโตครับ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องมัน นี่นะครับพี่น้องก็จะได้ เก้าอี้พร้อมที่สำหรับที่สินั่งพิงนะครับแบบนี้ครับ อืม อย่างง่ายๆอีกแล้วครับคลิปนี้ ไม่ต้องลงทุนอย่างมากมายครับเพียงแค่เขามีไม้นะครับใส่ไม้ยูคาแห้งก็ได้ครับ ถ้าเขามีแนวห้องกลนะครับพี่น้องเขาก็สามารถมาว่างได้ครับว่างได้ เรียกมาไว้ถับพิงก็ได้ครับ แล้วก็นั่งครับ โอ้ย อย่างสบายเลยครับพี่น้อง งบศูนย์บาทครับ